สวัสดีค่ะพบกับสาวอีกแล้วนะคะที่ฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะคะ กับช่องสาว Ford Promotion นะคะ วันนี้นะคะสาวจะมารีวิวรถตัวเอเวอเรสต์นะคะ ตัวนี้เป็นตัวไทเทเนียมพลัสนะคะขับเคลื่อน2ล้อ ตัวนี้แรงม้าอยู่ที่ 180 แรงม้านะคะ ราคาอยู่ที่ 1,599,000 บาทสีขาวนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีแต่งอะไรให้บ้างนะคะ ตัวนี้จัดเต็มเหมือนกันนะคะ คันหนึ่งนะคะสำหรับตัวนี้เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้าตัวนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นกระจังหน้าฟอร์ดนะคะเนี่ยค่ะกระจังหน้า Raptor FORD ตัวใหญ่นะคะ แล้วก็มีไฟ3จุดตรงนี้นะคะ นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็ตัวฝากระโปรงรถนะคะ ตัวนี้เสาปิดอะคริลิกตัวใหม่นะคะ จะเป็นอะคริลิกคือจะเป็น 2D นะคะ เป็นอะคริลิกขอบโครเมียมนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะมีขอบโครเมียมนะคะ ตัดดำนะคะ ก็สวยหล่อไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ส่วนไฟหน้านะคะ ตัวนี้สาวอัปเกรดขึ้นมานะคะ ก็คือทำไฟหน้าMustangให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้ก็คือใช้โคมเดิมนะคะ ก็คือเพิ่มเติมก็คือจะเป็นตัว โคมเหลี่ยมตัวนี้นะคะ แล้วก็ไฟMustang 3ขีดนะคะ แล้วก็เป็นไฟ daytime แบบวิ่งนะคะเนี่ยค่ะ ตัวนี้เป็นแบบวิ่งนะคะ ตัวนี้ แล้วก็เพิ่มเติมความหล่อเหลาก็คือครอบเป็นสีดำเงานะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกครอบทุกอย่างเป็นสีดำเงาทั้งหมดนะคะเนี่ยค่ะ ก็เพิ่มให้ตัวรถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวกันชนหน้านะคะ ตัวนี้สาวใช้งานพ่นนะคะ เป็นพ่นดำนะคะ เป็นดำเงานะคะ เนี่ยค่ะดำเงาตัดขาวก็สวยดูสปอร์ตนะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนเซ็นเซอร์หน้าก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ ตามปกติเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ส่วนมาด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างตัวนี้คิ้วล้อเสาใช้เป็นตัว3นิ้วนะคะ แบบเงานะคะ ลูกค้าเลือกแบบดำเงาคือขนาด3นิ้วนะคะ ก็คือเป็นงานติดนะคะ งานค่อนข้างจะพรีเมียมมากนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็มาล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นแม็กนะคะแม็ก ฟูเอลนะคะเนี่ยค่ะ เป็นสีดำนะคะฟูเอลลายเวเปอร์นะคะ แล้วก็ ยาง BF ฟุตติดนะคะ ตัวนี้นะคะ ใช้ได้ทุกสภาพถนนนะคะ ตัวนี้เป็น all terrain นะคะ หล่อเหลามากนะคะ ดูออฟโรดดูสปอร์ตมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ส่วนครอบต่างๆ ที่เป็นโครเมียมตัวนี้สาวใช้เป็นงานพ่นดำเงาทั้งหมดนะคะ ลูกค้า เลือกมาแบบนี้นะคะ request ลูกค้าอยากได้แบบไหนเราก็จัดให้ตามนั้นเลยตามคำเรียกร้องนะคะ แล้วก็ส่วนมือจับก็จะเป็นตัวนี้มือจับจะเป็นงานครอบนะคะเนี่ยค่ะเบื่อแล้วก็ถอดออกได้ เป็นครอบโครเมียมนะคะ แล้วก็มีรองเบ้ามือจับให้ด้วยนะคะ เผื่อกันรอยนะคะ แล้วก็เผื่อกันเล็บมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะขีดข่วนรอยต่างๆนะคะ ก็สามารถถนอมรถให้ ใช้ได้นานมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับตัวนี้ที่สาวเพิ่มเติมให้อีกอย่างคือจะเป็นตัวกันสาดนะคะ แล้วก็ตัวราวหลังคานี่สาวใช้เป็นงานพ่นนะคะ เป็นปกติจะเป็นสี เงินนะคะ แต่ตัวนี้เราใช้งานพ่นนะคะ เป็นพ่นดำเงานะคะ ลูกค้าอยากได้ออกสปอร์ตสปอร์ตนะคะซึ่งจะมีพ่นอีกอย่างคือตรงตัวบันไดนะคะ ตรงตัวบันไดปกติตัวนี้ก็คือจะเป็นโครเมียมนะคะ ลูกค้าอยากได้เป็นดำทั้งหมดนะคะ เราก็พ่นให้ลูกค้าตามคำเรียกร้องนะคะในส่วนนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ ภายในก็หรูหรา เหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ ภายในลูกค้านะคะ ก็ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว scuff plate มีไฟมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ที่สาวเพิ่มเติมให้คือตัวนี้ลูกค้าใช้เป็นพรม 5D นะคะ เลือกสีเป็นสีน้ำตาลสีไวน์แดงนะคะ จะดูมืดนิดนึง นะคะ พอดีวันนี้รีวิวเย็นเลยรถเสร็จเย็นเลยค่ะ จะส่งมอบรถพรุ่งนี้นะคะ ตัวนี้ภายในก็หรูหราเช่นเดิมนะคะ ก็มี panoramic มวลซันรูฟนะคะ แล้วก็ หน้าจอทัชสกรีน 8 นิ้วนะคะ ระบบความปลอดภัยค่อนข้างจะครบครันเหมือนเดิมนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ภายในด้านหลังกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ อยากให้ดูภายในกันนะคะว่า ภายในก็คือใช้งานได้จริง ๆนะคะ ตัวนี้เป็นรถ7ที่นั่งอเนกประสงค์นะคะสำหรับรถครอบครัวจริง ๆนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็ ตัวนี้มันสามารถพับเบาะได้นะคะ ทีนี้คือสาวจะ มีตัว เบาะนะคะ ตัวนี้ก็คือสามารถพับปรับได้เรียบนะคะ ใช้งานได้จริง ๆนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ภายในนะคะ ตัวนี้ก็ลูกค้าสามารถเนี่ยค่ะปรับพัดลม แอร์นะคะ แล้วก็มีตัวไฟบ้านนะคะ ลูกค้าก็ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้จริง ๆนะคะ ประมาณ 220 โวลต์นะคะ ตัวนี้ นะคะ ใช้งานได้เลย นะคะ เดี๋ยวมาด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัวนี้ ตัวหลังคาสาว wrap เป็นงาน wrap นะคะ wrap หลังคาเป็นสีดำด้านนะคะ ตรงนี้ครึ่งคันนะคะ ตัวนี้เราคัดส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นงานค่อนข้างจะพรีเมียมทั้งหมดนะคะ ตัวนี้ และก็ที่หล่อสุดๆตัวนี้ก็คือ จะมีตัวไฟตัวนี้ไฟท้ายเสาใช้ไฟท้ายเป็นแบบ GLC นะคะ แบบเป็น3 step นะคะ เวลาเปิดไฟจะหาด้านท้ายตรงนี้ก็คือเปิดไฟเลี้ยวก็จะเป็นแบบไฟวิ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวสาวไปเปิดให้ดูอีกทีนึงนะคะ แล้วก็มีไฟคาดท้ายเอเวอเรสต์นะคะ เป็น2 step นะคะ เดี๋ยวสาว ไปเปิดให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ไฟท้ายก็คือเวลาเปิดเราเปิดไฟเลี้ยวก็จะเป็นไฟวิ่งแบบนี้นะคะ เป็นสเต็ปแบบนี้เดี๋ยวสาวเปิดด้านในให้นะคะ นี่ค่ะ ดูไฟด้านท้ายแล้วเป็นไงกันบ้างคะสวยหล่อไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็คือสาวจัดเต็มให้นะคะ ทั้งชุดไฟแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสาวพ่นตัวค่าท้ายให้นะคะ แล้วก็เพิ่มไฟท้ายตัว C ตรงนี้ให้เพิ่มเป็นไฟทับทิมนะคะ ตัวนี้คือแต่งเพิ่มให้นะคะ ทั้งชุดเลยไฟท้ายนะคะ แล้วก็ ที่ได้ยินเสียงก็คือตัวนี้สตาร์ทเครื่องให้ได้ยินเพราะว่าสาวเปลี่ยนท่อให้ด้วยนะคะ เป็นท่อ SLK เนี่ยค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ ท่อ SLK คือเปลี่ยน SKS นะคะ ก็คือ เปลี่ยนให้ทั้งเส้นเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็ของเก่าเราคืนให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นตัวขับ2นะคะ แต่ว่าก็คือไฟด้านท้ายก็คือ เป็นพับกลับเป็นไฟฟ้านะคะ ตัวนี้เนี่ยค่ะ พับเรียบได้ถึงด้านหน้าเลยนะคะ ตรงส่วนตรงนี้ก็คือลูกค้าสามารถใช้งานได้จริง ตัวนี้คือบรรทุกได้ถึง 900 กิโลนะคะ ลูกค้าใช้งานได้จริงนะคะ 7 ที่นั่งจริงสำหรับ SUV ถ้าลูกค้าที่ท่านไหนที่สนใจ นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวสาวเปิดให้ดูเป็นไฟฟ้า นี่ ไฟฟ้าแถวที่3นะคะ เป็นเบาะไฟฟ้า นะคะ ครับเผื่อลูกค้าไม่ได้ใช้งานก็สามารถบรรทุกของได้นะคะ ก็คือใช้งานได้จริง ๆนะคะ ตรงส่วนตรงนี้ พับเบาะได้ไปถึงแถวที่3เลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็ฝาท้ายเราสามารถเตะเปิดได้นะคะมีกุญแจก็เตะเปิดได้หรือเปิดจากตัวกุญแจเลยก็ได้นะคะ หรือว่าเปิดจาก ด้านหน้าก็ได้เหมือนกันนะคะ ตรงสำหรับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวรถกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อย่างตัว ครอบฝาถังน้ำมันก็สาวก็ติดเป็นสีดำเงาให้กับลูกค้านะคะตัวนี้ เดี๋ยวดูรอบๆตัวรถกันเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้งานมอเตอร์เอ็กโปแล้วนะคะสำหรับ ตัวช่วงปลายเดือนนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะกำลังมองหารถครอบครัวอยู่นะคะ เป็นรถ7ที่นั่งที่สามารถบรรทุกงานใช้งานได้คือบรรทุกได้ถึง900กิโลและสามารถนั่งได้จริงๆนะคะ ตรงนี้ก็ทักหาสาวได้นะคะที่เบอร์ 0859017092 หรือ add ไลน์ ID ตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้นะคะ สนใจ โปรโมชั่นไหนก็ ทักถามกันมาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย 0% หรือจะเป็นชุดแต่งเต็มแบบนี้นะคะถ้าเป็นชุดแต่งเต็มแบบนี้ทั้งพร้อมแม็กแล้วก็ชุดแต่งเต็มตัวนี้พร้อมไฟด้วยก็คืออาจจะมีดอกเบี้ยนิดหน่อยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่ายังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ